สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องที่เป็นคนเลี้ยงงัวมือใหม่ทั้งหลาย มื้อนี้มาพบมาพ้อกับ เซียนโก้ครับ เซียนโก้ ผู้เพิ่นเลี้ยงงัวมาดนแล้ว พามาเบิ่งงัวเพิ่นแล้วก็ เบิ่ง คอกเพิ่นครับ คอกเพิ่นก็ ลงทุนหลายปานใดครับอันไอโก้อยู่นี่คอกนี่
แต่นี่แต่เนื้อมุ่งกับเบิด4,800ครับ แต่
4,800
พวกไม้พวกหยังก็สิเลื่อยเอง ก็สิตีเฉลี่ยแล้วก็สิเบิดละเล่าหมื่นกว่าบาท
สิเบิดอยู่วางหมื่นกว่าบาทเนาะ
ครับ
เฮ็ดเอาเองก็เลยบ่ได้จ้างหยังจักบาทเป็นสร้างเอง
บริจาค
แน่นอนอยู่ได้เราพี่น้องเอ้ย นี่มาเบิ่ง คอกเราครับเบิ่งห้างให้อาหารเรา เป็น ถังเนาะนี่เนาะเป็น
ถัง200 ลิตร
ถัง200 ลิตรมาพาครึ่ง
ผ้าครึ่ง
สองถัง มาพาครึ่งก็ได้สี่
เบิดสองถัง นี่ สี่ห้าง
เต็มพอดี โอ้เฮ็ดแข็งๆขึ้นตัวนี้ มันสิบ่เหี่ยวออกมาทางหน้าเนาะเฮ็ดสไตล์แบบนี้
ครับ
นี่เด้อพี่น้องคนเฮ็ดมันสิเฮ็ดแข็งๆทั้งหน้ามันขึ้นทั้งใต้ทั้งหมกงัวเขามากินมันสิต่ำๆลงจักหน่อย บ่ได้ลงทุนหยังหลายครับ สำหรับคนเลี้ยงงัวมือใหม่เป็นการเริ่มต้นที่ ดีครับนี่สภาพรวมๆก็ได้ คอกงัวนี่สิสูงอยู่ประมาณบันไดไอโกะ คอกงัวนี่
อยู่กับเรา สูง2 เมตร 90ครับ
2 เมตร 90กว้างยาวเท่าไหร่
กว้างยาวห้องใหญ่3 เมตร 50แต่ตัวนั้นผมตอดมองเธอออกไปซื้อเพราะให้มันได้ยางบ่แอ
3 เมตร 50ยาว
ยาว5 เมตรครับ
หา ก็ถือว่า กว้างขวางอยู่สำหรับงัว
บ่หลาย
ตอนนี้มันก็มี งัวอยู่3ตัว โอ้น้อยๆนี่ได้จังมือแล้วก็นี่
ไม่หามือ
ได้หามือโอ้เป็นตะแพงเนาะ มันซ่อนอยู่ ตัวผู้หรือตัวแม่ล่ะนี่
ตัวแม่
โอ้หมานขนาด <laughs> พี่ลาเอ้ย มีซื้ออยู่บ่นี่
แต่งไข่
บ่
แต่งตัวแต่งไข่
โอ้อีหลาแต่งไทย
ฝุ่นลงไปผ้าก้าวไม่เศร้า
<laughs>
เรียนอยู่ในตะกร้า
ตัวนั้นเป็นลูกตัวขาวบ่หรือจั่งใด
บ่ตัวนั้นซื้อมา
โอ้ซื้อมาต่างหาก
ซื้อมา30,000แม่น
30,000บ่แม่นั่น
ครับ
อายุหลายปานใด
2 ปี
2 ปี พอสมแล้วบ่
ว่าแม่สาวสมแล้วนี่
สมแล้วท้องจักเดือน
ท้องแรก
ท้องแรกท้องได้จักเดือน
มันจะสมมือก่อนมือซื่นนี่
โอ้
มันจะขึ้น
คิดว่าน่าจะติด
มันยังบ่ฮู้รออีก
เออ
เบิ่งรอบมันกัน
ซื้อมา30,000ซื้อมาที่แรกบ่30,000
ที่แรกซื้อ30,000
ซื้อมาตอนที่แรกมันอายุหลายปานใด
ข่อยมาเลี้ยงเขาจะได้2 เดือน
ก็ประมาณบ่ถึง 2 ปีคักเนาะซื้อมาที่แรก ถ้าขายตอนนี้นี่สิราคาประมาณเท่าใดคิดว่า
เขาให้ 37,000
เออซื้อมา30,000มาเลี้ยง2 เดือนแล้วก็ผสมเขาให้แล้ว37,000
ข่อยยังบ่ปล่อย
โอ้ยไปสิไปปล่อยเนาะกระถารุ่นลูกมันพุ่นแล้ว
หารุ่นลูกกัน
เออ
ลูกมันกัน
ตัวนี้นี่
มีลูกตัวที่สองนี่
ลูกตัวที่สองตัวที่สองน้อยๆนี่เนาะ
ครับ
ถ้าแม่นคู่นี่ถ้าแม่นปล่อยเท่าใดคิดว่า
เจ้าให้นั่นเจ้าให้ตัวนั้น45,000
45,000เนาะ
ตัวนี้แต่ลูกยังบ่ออกเลย
โอ้
เจ้าให้
ถ้าบวกลูกเข้าไปก็50,000กว่าพุ่นแล้ว 50,000 60,000พุ่นแล้ว
แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันบ่ได้ว่าปล่อยอะนะ
เออ
นี่
คืออันนี้ก็เป็นการถามกันประมาณกันซื่อๆดอกปัญหาพี่น้องผู้เลี้ยงงัวมือใหม่เพิ่นอยากเบิ่งแนวทางปัญหาเพิ่นอยากหาซื้องัวซื้อหยังอะนะเอามีหยังแนะนำผู้อั่นเพิ่นสิเลี้ยงงัวใหม่บ่
โอ้ก็จังไดผมก็เฮาแต่อันนี้คือกันเฮาแต่เริ่มต้นใหม่ผมก็ได้
เออ
ยังบ่อันนี้ซ้ำฟาร์มใหญ่เขาเจ้าดอกเขาแต่
เออ
กำลังเรียนรู้ไปเรื่อย
เฮาก็เลี้ยงแบบบ้านๆเฮานี่ล่ะว่าติ
ๆครับบ่มีหัวอาหารบ่มีหยังดอกเกี่ยวหญ้าให้กินล่ามตามธรรมชาตินี่แหละ
อ่า
ตัดหญ้าตัดหยังให้กินตามธรรมชาตินี่แหละ
คอยเฮ็ดคอยเลี้ยงไปเนาะเฮาตามกำลังเฮาอย่าเพิ่งใจเย็นอย่าเพิ่งใจร้อนใจเย็นเฮ็ดไปเรื่อยๆเอาจังใดก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อไอโก้
ครับครับ
มื้อนี้อากาศบ่เป็นใจฝนฟ้าสิตก
ครับ
เอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ เทวดากะใจร้ายกับผมซะเหลือเกินส่งมาทั้งฟ้าทั้งฝนว่าสิคุยสิถามกับไอโก้ดนๆจักหน่อยอยู่ ก็ต้องฟ้าวจบคลิป ก็ถือว่าเป็นอีกแนวทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับเนาะแนวทางเลือกดีๆ ในการเริ่มต้นเลี้ยงงัวเนาะครับ ที่บ่ใช้งบประมาณหลายเกินไป แล้วก็สิบ่หนักบ่เหนื่อยเกินไปเนาะครับเนาะสำหรับผู้เลี้ยงงัวเริ่มต้นใหม่ก็ได้เอาจังใดก็เบิ่งแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ